รีวิวหลวงเจ๊ Amitofo Swipe My Card Limited Edition ที่มีเพียงแค่ สามพัน ตัวทั่วโลก สวัสดีค่ะ มิตรรักแฟนคลับทั้งหลาย วันนี้แอดขอนอกใจชาวรถซิ่ง หันมาเป็นนักสะสมเปิดกล่องสุ่มตามกระแส รีวิว Art Toy สายมูกันสักวัน แต่ถ้ากระแสดีอาจจะต้องมีการเปิด playlist เพิ่มเนื้อหาในช่องนี้กันบ้างนะ โดย Art Toy ที่แอดจับพลัดจับผลูได้มาครอบครองในรอบนี้นั่นก็คือ Amitofo หรือว่า เอ เค เอ หลวงเจ๊ของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ Amitofo ได้ออก Art Toy ออกมาทั้งหมด สอง คอลเลกชันนั่นก็คือ Amitofo Good Mindset Buddhist Style และ Amitofo Good Luck Keychain ที่ออกมาในรูปแบบของพวงกุญแจ บอกเลยนะคะว่าคอลเลกชันเนี้ยแอดชอบมาก น่ารักใจเจ็บมากค่ะ ส่วนรอบนี้ศิลปินเจ้าของผลงานคุณชูปี ก็ได้ออกแบบ New Collection มาเอาฤกษ์เอาชัยต้อนรับปีใหม่ ให้ได้เฮงเฮงปังปังๆ กับคอลเลกชัน Swipe My Card Figure รุ่น Limited Edition ขนาด สิบสอง เซนที่ผลิตออกมาเพียงแค่ สามพัน ชิ้นเท่านั้น และหนึ่งใน สามพัน อยู่นี่แล้วค่ะ โดยคอนเซปต์ของคอลเลกชันใหม่จะมาในรูปแบบของ Art Toy ที่มี สี่ มือ ในอิริยาบถที่ถือสิ่งของต่างๆ ไว้มากมาย ทั้งเงินสด บัตรเครดิต กาแฟ และเฟรนช์ฟรายที่มีรูปลักษณ์เหมือนเซียมซี บอกได้เลยค่ะว่าสายมูห้ามพลาด นอกจากนี้ชุดที่สวมใส่ ถ้าเรามองดีๆ ก็จะมีลายของแบรนด์เนมยี่ห้อหนึ่ง เพียงแต่อักษรที่ใช้จะเป็นตัว เอฟ โอ ที่น่าจะย่อมาจาก Amitofo นอกจากนี้ยังมีความพิเศษที่ไม่พูดถึงคงจะไม่ได้ เพราะว่าที่ด้านหลังของหลวงเจ๊เราจะมีลายเซ็นของศิลปินปรากฏอยู่ด้วยค่ะ รวมถึงที่ฐานด้านใต้ก็ยังมีเลข run number เพื่อแสดงถึงความเป็นรุ่น rare limited ซึ่งเลขที่แอดได้นั่นก็คือ สองหกสี่แปด งวดหน้าถ้าใครถูกลอตเตอรี่อย่าลืมแอดคนนี้นะ <laughs> หยอกๆค่ะ นอกจากนี้ตรงส่วนหัวก็ยังมีแม่เหล็กที่ซ่อนเอาไว้ภายใน เพื่อเอาไว้ยึดติดกันได้อย่างง่ายดายแบบนี้ และที่เด็ดสุดท้ายที่บางคนถ้าไม่ได้สังเกตอาจจะไม่รู้เลยค่ะว่า เจ้าจุดกลมๆที่ประดับอยู่ที่วงแหวนรอบๆ เมื่อปิดไฟมันจะสามารถเรืองแสงได้ด้วยค่ะ เรียกได้ว่าใส่ใจจัดเต็มทุกรายละเอียดเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบเล่น Art Toy Amitofo อยู่แล้วบอกเลยนะคะ ว่ารุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่พลาดไม่ได้ แอดว่าน่าจะยังพอหากันได้อยู่นะ ส่วนใครที่ยังไม่เคยมีก็บอกเลยเหมือนกันค่ะว่า Amitofo ก็เป็นอีกหนึ่ง Art Toy ที่จะใช้เก็บสะสมก็น่ารักดี หรือจะเอาไปใช้สำหรับคนชอบหมู่ก็ยังได้นะ ก่อนจากกันไป ใครกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ก็ขอให้ปีใหม่นี้เฮงๆปังๆกันทุกคนเลยนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ